เดินทางมาถึงคู่ธีรวุฒิศรีละคร
เพชรยินดีอะคาเดมี่นี่ครับชอบยอดมวยในรุ่นใหญ่ครับเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ18 ปีจากอุบลราชธานี หัวหน้าคณะผู้จัดการคุณสมไทยพินพัฒน์นะครับ สนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ครับขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพราย รวมถึงแอปพลิเคชันพรายทีวีด้วยนะครับเพชรยินดีอะคาเดมี่จรัญสิวงศ์34นะครับมีหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ดูแลแล้วก็บริหารงานอยู่ครับ แล้วก็นี่ของคุณหนึ่งฉัตรชัยสาสกุล9ของสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่พร้อมด้วยน้ำจิ้มดาบรันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อย JJ ปอซาวน่าพร้อมด้วยน้ำปลาร้าสุขสันต์รสชาติความนัวที่คุณพิสูจน์ได้ยินดีรับตัว
ไฟแดงเสือสองเลน้ำเงินวันเฮง เสือสองเลขยับบุกเข้าไปอีก นี่เลยครับปาเปียกนะครับ เจ้าของโอเชียนคาบาน่า แล้วก็ปอรำร้อยด้วยนะดูรายการนี้อยู่เอานี่เลยครับก็อยู่ในทีมของพวกเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นเลยทีเดียวเอาลุ่นปลายล็อกมากันมัดข้าวต้มเลยมัดเลยนะครับไฟแดงนะครับเสือสองเลน้ำเงินวันเฮง
ครับโอ้โหประสานแข้งแล้วก็หมัดมาศอกมาใน
เสือสองเลเสือสองเลครับว่าจะเดินโหดเหมือนเอามาโดนขวางโดนขวางว่าโดนขวางแล้วก็เสียไปได้ครับโอ้โหวันนี้นี่มวย5คู่สนุกเร้าใจมากๆนี่คู่ที่5แล้วครับ
บุกหนักบุกหนักเสือสองเล เสือสองเลน้ำเงินวันเฮงตีปลายวันเฮงมาตะแคงตะแคงเอาเสือสองเลตีปลายปลายยกอีกนิดนึงยกนี้ยกสอง ท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ครับ
นี่ครับอ่ะตามกันต่อเลยครับอ่ะวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับ กับกาแฟดีเซเว่นนะครับดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์ขอบคุณท่านในห้างวินัยวีระพุชชงครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
มาลุ้นกันต่อครับยกที่3ครับคู่ที่5ในการถ่ายทอดสดนะครับผ่านทางหน้าจอช่อง 24 True for You ครับยังเดินเหมือนเดิมนะครับเสือสองเล ชื่อเสือก็ต้องตะคุบโอ้โหแต่ว่าตีนซ้ายของวันเฮงนี่แกก็เตะได้น้ำหนักเตะแล้วก็ตั้งคาไว้ด้วยครับ
ยกนี้ยกสามไฟแดงเสือสองเลน้ำเงินวันเฮง วันเฮงซ้ายเอ้าขวาไปเสือสองเลชนอย่างเดียวดับเครื่องชนล็อกไว้บิดมาตี ตรงไหนก็ตี มาไม่ห้ามไม่ห้ามกรรมการแยก เอาเตะได้ไหมวันเฮง วันเฮงเอาหลุดอีกแล้วเสือสองเลชนอย่างเดียวโอ้โห เด็กอะไรอ่ะดื้ออย่างนี้ชนอย่างนี้กรรมการแกะแยก
โอ้โหนี่ครับมาเดือดมันยันคู่สุดท้ายเลยครับเสียบเข้าไป นี่ครับโอ้โห นี่แดงเสือสองเลน้ำเงินวันเฮงดูครับว่าอาจารย์สายันแกะออกมาก่อน แล้วก็นี่ครับพุ่งเข้าใส่กันเลยดูครับยกโอ้โหดูมาถึงจะเป็นดาวรุ่งกระดูกไม่เยอะแต่ว่าดูครับโอ้โหการออกอาวุธนะชื่นชมทั้งคู่เลยคุณดอส
เพชรสองเลกับเสือสองเลนี่โอ้เขาซ้อมยังไงครับว่าแกเดินไม่หยุดนะครับถ้าหยุดเดี๋ยวโดนซ้ายนะครับวันเฮงนี่ซ้ายจัดแข้งขวาซ้ายนี่แหละครับแหมถ้าช้านิดเดียวก็โดนซ้าย เดินหน้าเดินหน้าขยมขยมแหมยังขยมไม่ได้หักเททิ้งไปก่อนเลยครับ
อ้าวลุ้นต่อนะครับ ยกนี้ยก3นี่สจ มาลุ้นเลยทีเดียวโชควัดขาวนครสวรรค์เอ้าลุ้นไปลุ้นมาแทงไป นี่นะครับ แล้วต้องขอบคุณนะครับพี่เปียกนะครับประภาบุษยวดีด้วยนะครับในเรื่องน้ำใจสุดๆเลยทีเดียวสจเปียกอุทัยนี่ใครก็รู้จักเอาแม่เอาล็อกไว้ตีไป โอ้ยนี่แหละต้องขอบคุณนะครับ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมาเอ้าหลุดเลยโดนขวาอีกทีหนึ่งนึกถึงโตโยต้าต้องเคมอเตอร์เอาตีไป แม่ยกนี้ยก3ปลายยกแล้ว โอ้ muaythai นี่เด็กๆก็จริงนะครับแต่ว่าเก่งทั้งนั้นไฟแดงเสือสองเลน้ำเงินวันเฮงเสือสองเลชนอีก ไม่รู้จักเหนื่อยว่างั้นเถอะลุยอย่างเดียวเลยนี่ชอบแบบไหนอย่างไรนะครับแจ้งมาในทีมเพชรดีบอกเอาหลุดอีกแล้วโดนขวากลางหลังอีกทีหนึ่งแทงอีกดอกหนึ่งหมดยก
โลดใน 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์เพราะด้วยอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายนะครับส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ครับแล้วก็แอปพลิเคชันพรายนะครับพรายทีวีพรายทีวีโหลดไว้ได้เลยครับพรายทีวีเอาตามกันต่อยก4โอ้โหเดือดเลยคุณน็อต
โอ้ชกกันน่ารักทั้งคู่เลยนะครับทั้งเสือสองเลราไวย์มวยไทยแล้วก็วันเฮงห่วงซื่อกรุ๊ปครับยังขับเคี่ยวกันเข้มข้นครับ ดูไม่ออกว่าสุดท้ายมันจะจบลงแบบไหนครับ
เด็กๆชกกันแบบนี้น่ารักเลยไฟแดงเสือสองเลน้ำเงินวันเฮงเอาแทงไปเสือสองเล แม่วันเฮงแกกันได้แกตั้งกำแพงไว้โอ้ชี้ไปชี้มาเลยอ่ะยังไม่ไปไหนด้วยนะครับ ไฟแดงเสือสองเลน้ำเงินวันเฮงสุนเลชนอีกชนเอาขวาไปตีไป ขวางหน้าแทงไปวันเฮงขวางไว้ ยกนี้ยก4นี่แหละชอบแบบไหนอย่างไรแจ้งมาในทีมเพชรยินดีบ็อกซิ่งมาชันเอาหลุดโดนขวาไป วันเฮง น้ำเงินนะครับไฟแดงเสือทรงเลโอ้แกตีได้ทุกท่าทุกท่า
หารนะครับ CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชนโอ้ยดูครับ ว่ามาถือว่าชิงดำไกลๆแต่ฝ่ายแดงได้เปรียบอยู่นะครับโอ้โหตอนนี้ยา 100,000 บาทด้วยครับมียาฉีดมาให้น้ำเงินคุณน็อต
แบบนี้น่าจะมีพลังวิเศษเพิ่มขึ้นนะครับวันเฮงห่วงซื่อกรุ๊ปครับทำได้ไม่ได้ครับโอ้โหแม่เด็กรุ่นนี้อัดฉีดเป็นแสนแล้วครับแม่หมิง
โอ้โหไม่รู้จะเอาเงินไปใช้ยังไงเอาไฟแดงนะครับ เสือหวนนะครับเอา ฝ่ายแดงเอาเสือสองเลเอาน้ำเงินวันเฮงมาเสือสองเลเสือสองเลตีไปเอาบิดมาบิดมาโอ้ย นี่แหละไม่รู้มือหัวจานะครับฉีดเยอะๆเยอะๆเอาเสือสองเลแดงน้ำเงินวันเฮง เอาแม่ก็ตีนะเอาตีไปวันเฮงโอ้ยขนาดนี้เลยครับ มันอย่างนี้เลยทีเดียว
อ่ะนี่ครับ ว่าตอนนี้ ดูครับยกเข้าไปยกเข้าไปครับโอ้โหใส่กันตั้งแต่ยกแรกเลยครับ น่าชื่นชมน่ารักทั้งคู่ครับ โอ้ยมาตอนนี้ FC บอกมาวันเฮงวันเฮงเปิดก๊อก2มานี่ได้ลุ้นเลยครับโอ้โหดูหาที่มุมโบกเดินเจ้าเสือสองเลลาวัย muaythai ครับ ก็ ชกน่ารักทั้งคู่แหละครับ แต่ว่าวันนี้แข็งแรงแข็งแกร่งกว่าครับเสือสองเลลาวัย muaythai ครับโอ้โหถอดแบบมาจาก